สวัสดีค่ะนักเรียนป.1 ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta เหมือนเดิมนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาทำแบบบันทึกกิจกรรมนะคะนักเรียนแบบบันทึกกิจกรรมนะคะหน้าที่ 26 27 นะคะนักเรียนส่วนหน้าที่ 25 นักเรียนจำได้ไหมคะ คุณครูนะคะเคยพานักเรียนทำนะคะแต่ทีนี้คุณครูอยากเห็นนะส่วนที่เหลือนะคะคุณครูอยากเห็นนักเรียนนะคะทำเองใช่ไหมคะทีนี้นะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเฉลยนะลองตรวจดูซิว่าที่ตัวเองทำกับที่คุณครูพาทำในวันนี้ เหมือนกันไหมนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเอาแบบฝึกบันทึกกิจกรรมขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนแบบฝึกบันทึกกิจกรรมจะเป็น นักเรียนดูนะคะ แบบบันทึกกิจกรรมจะมีลักษณะแบบนี้นะคะให้นักเรียนนำขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้า 25 นะคะนักเรียนจำได้ไหมคะนี่นะคะหน้าที่ 25 จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะที่คุณครูเคยให้นักเรียนทำนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะใครทำมาแล้วบ้างลูก แต่ใครยังไม่ทำทีนี้ก็มาทำความเข้าใจกันนะคะว่าเติมยังไงนะคะเติมตรงไหนนะคะ นักเรียนมาดูเลยค่ะหน้าที่ 25 นะคะการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ การสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลแตกต่างกันโดยนะคะจะมีแยกออกเป็น2 กลุ่มนะคะเห็นไหมคะมีการสังเกตทีนี้นักเรียนเรามาฝั่งด้านการสังเกตก่อนนะคะ การสังเกตเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ใช่ไหมคะทีนี้เราจะเติมตรงนี้ว่ายังไงคะคือการใช้เขามีปอปามาให้แล้วแล้วก็มีช่องให้นักเรียนเติมนะคะแล้วก็มีสระอะนะคะแล้วก็มี ให้นักเรียนเติมจากนั้นเป็นสระอา อะไรคะนักเรียนเขาให้นักเรียนเติมนะคะมีปอปานะคะนักเรียนแล้วก็มีเห็นไหมขีดขีดคือให้นักเรียนเติมพยัญชนะลงไปนะคะแล้วเขาก็มีสระอะ ทีนี้นักเรียนตอบว่ายังไงคะ ตอบเหมือนคุณครูไหมคะ อ่านว่าประสาทสัมผัสนะคะ รู้ได้ยังไงก็อย่างที่เราเรียนมาใช่ไหมคะการสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัสโดยมีการอะไรบ้างนักเรียนมีสระอู สระอูเราต้องเติมพยัญชนะตัวอะไรคะโดยการอะไรคะเนี่ยโดยการอะไรคะโดยการดูใช่ไหมคะดูสะกดยังไงคะดออูดูฉะนั้นเราก็ต้องเติมเป็นดอเด็กใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ โดยการอะไรคะนักเรียน มี ไม้หันอากาศอยู่ข้างบนแล้วก็มีงองูนะคะแต่เวลาเราสะกดอะไรอะงออะไรคะที่ใช้หูคืออะไรคะการฟังนะคะต้องเติมอะไรคะฟอฟันนะคะต่อไปค่ะการอะไรคะนักเรียนการอะไรคะครูใช้มือมาสัมผัสใบหน้าเอ้าเหมือนเฉลยเลยคุณครูใช้มือนะคะทำไมรู้สึกเป็นเหลี่ยมๆนะ รู้สึกเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็มีปุ่มแสดงว่าเป็นการอะไรคะนักเรียน สัมผัสสัมผัสเขียนยังไงคะสออะมอสัมเห็นไหมคะผัดล่ะคะผัดเขียนยังไงผออะสอผัดนะคะต่อไปเนาะการอะไรคะนักเรียนแล้วขีดแล้วก็มีเป็นมอม้าการอะไรคะที่ต้องใช้จมูกการ อะไรคะ การดมใช่ไหมคะดมสะกดยังไงคะดอโอมอดมใช่ไหมคะดอคือดออะไรดอเด็กใช่ไหมคะ ต่อไปการอะไรคะ การอะไรต่อไปที่ต้องใช้ลิ้นการชออิมอชิมใช่ไหมคะการชิมรอโอสอรสนะคะการชิมรสนะคะอันนี้คือ ประสาทสัมผัสทั้ง5นั่นเองนะคะต่อไปค่ะการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะนักเรียนมาดูฝั่งด้านการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ การลงความเห็นจากข้อมูลคือการใช้การสังเกตและอะไรคะนักเรียนและอะไรคะมีปอปลาอีกแล้วคือการใช้การสังเกตและประสบการณ์ประเขียนยังไงคะ ปรอะประนะคะศพเขียนยังไงศพสอโอบอศพใช่ไหมคะสอโอบอศพใช่ไหมคะ ประสบการณ์นั่นเองนะคะสอเสือนะคะนักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า26นะคะอ่านโจทย์ข้อ3พร้อมกันค่ะนักเรียนจากรูปเด็กแต่ละคนกำลังใช้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดบ้างนะคะ เขามีมาให้4กระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ การสังเกตอย่างเมื่อกี้นี้การสังเกตเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ใช่ไหมคะมีการ ดูการฟังการสัมผัสการดมแล้วก็การชิม รสนะคะต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะนักเรียนการจำแนกการจำแนกคืออะไรคะนักเรียนการใช้เกณฑ์นะคะในการแบ่งกลุ่มจำแนกสิ่งที่เหมือนกันให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะข้อที่3ค่ะนักเรียนการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะการลงความเห็นจากข้อมูลหมายถึงการใช้ประสบการณ์มาอธิบายนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะซึ่งนักเรียนได้เพิ่งเรียนจบไปใช่ไหมคะข้อที่4คือการพยากรณ์การพยากรณ์คืออะไรคะนักเรียน การพยากรณ์ก็คือ การนำข้อมูลนะคะมาคาดการณ์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะทีนี้เราจะมาเติมตัวเลขนะคะนักเรียนสังเกตดูในภาพนะคะ นักเรียนสังเกตดูในภาพคุณครูให้ภาพนี้ก่อนนะคะนี่นักเรียนเห็นวงกลมไหมคะภาพที่คนเขากำลังทำอะไรอยู่คะมีดอกไม้กับอีกอันนึงเป็นต้นอ่อนๆนะคะอันนี้เราเรียกว่าการอะไรเราจะเติมเลขอะไรดีเลขอะไรดีคะเลข2นะคะก็คือการจำแนกประเภทนั่นเองนะคะอันนี้คือการจำแนกประเภทนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเห็นเด็กที่กำลังทานไอศกรีมไหมคะ ทีนี้ความคิดเขาบอกว่าอร่อยจังแสดงว่าเขาลงความเห็นจากข้อมูลใช่ไหมคะว่าไอศกรีมรสนี้เนี่ยอู้ฉันโปรดปรานมากฉันต้องการกินรสนี้แหละอู้ฉันชอบมากฉันก็เลยมีความคิดเห็นว่าอร่อยจังทีนี้นะคะเราจะต้องเติมหมายเลขอะไรคะนักเรียนหมายเลข3นะคะนักเรียนก็เติมหมายเลข3ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะที่เด็ก2คนเห็นไหมคะกำลังนั่งชิงช้าอยู่เห็นไหมคะแล้วในความคิดของเขานะคะที่ออกมาเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนเมื่อวานเลยวันนี้ฝนน่าจะตกอีกนะแสดงว่าต้องเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในข้อใดคะที่ต้องเติม คือหมายเลข4นะคะก็คือการพยากรณ์นะคะต่อไปค่ะมาดูเด็กคนนี้เนี่ยกำลังเจอถุงอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแล้วก็เกิดความสงสัยใช่ไหมคะพอเกิดความสงสัยแล้วก็เลยมีการอะไรคะนักเรียนใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5สังเกตใช่ไหมคะสังเกตคือหมายเลข1เราก็มาเติมลงในหมายเลข1นั่นเองนะคะต่อไปค่ะมาดูข้อที่4นะคะนักเรียนสังเกตรูปต่อไปนี้นะคะ เขามีรูปมาให้นักเรียนดูทีนี้เขาบอกว่าเติมคำสิจ๊ะเติมคำสิจ๊ะ ทีนี้นักเรียนอ่านโจทย์สิเขาให้เติมอะไรจากรูปจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มและใช้ลักษณะใดในการจัดกลุ่ม จำแนกได้จุดๆกลุ่มนักเรียนจะจำแนกได้กี่กลุ่มคะ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะจำแนกได้3กลุ่มค่ะนักเรียน โดยใช้ลักษณะอะไรคะนักเรียน โดยใช้ลักษณะ รูปร่างนะคะในการจัดกลุ่มนักเรียนเห็นไหมคะเราก็มานับก่อนค่ะนักเรียนวงกลมมีอยู่กี่อันเห็นไหมวงกลมมี1 2 3 4เห็นไหมคะสามเหลี่ยมมีอยู่กี่อันนับเลยค่ะ1 2 3 4สี่เหลี่ยมมีอยู่กี่อันนับเลยค่ะ1 2 3 4เห็นไหมคะ จำแนกได้3กลุ่มนะคะโดยใช้ลักษณะรูปร่างนะคะในการจัดกลุ่มนั่นเองนะคะต่อไปค่ะนักเรียนเปิดไปที่ หน้าที่27ค่ะเขาให้นักเรียนนะคะวาดรูปนะคะ เปิดไปหรือยังเดี๋ยวเขาให้นักเรียนนะคะวาดรูปนะคะวาดรูปอะไรวาดรูปนักวิทยาศาสตร์ขณะกำลังสืบเสาะเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวนะคะจากนั้นให้นักเรียนนะคะระบายสีให้สวยงามนะคะ ง่ายไหมคะวันนี้นะคะคุณครูแค่มาเฉลยหน้าที่ 25 นะคะ แล้วก็พานักเรียนทำต่อไปก็คือหน้าที่ 26 27 นะคะ 27 เนี่ยคุณครูอยากเห็นนักเรียนนะคะวาดรูปนักวิทยาศาสตร์นะคะที่กำลังสืบเสาะหาความรู้นะคะ คุณครูอยากเห็นนักเรียนนะคะวาดรูปนักวิทยาศาสตร์ขณะกำลังสืบเสาะเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวนะคะเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะนักเรียนนะ วันนี้พอแค่นี้นะคะนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ